สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ แกเร็ธ เซาธ์เกต กับโอกาสสุดท้ายในนามทีมชาติอังกฤษ หลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ แกเร็ธ เซาธ์เกต ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับว่า ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของตนเอง ที่จะคว้าแชมป์ร่วมกับพลพรรคสิงโตคำราม ซึ่งหากทำไม่สำเร็จ ก็อาจต้องจบลงด้วยการแยกทางกันในที่สุด เทรนเนอร์วัย ห้าสิบสาม ปี เข้ามากุมบังเหียนอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยพาทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ และรอบ แปด ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ โดยยังไม่เคยประสบความสำเร็จ คว้าถ้วยรางวัลได้เลยแม้แต่รายการเดียว ปัจจุบันสัญญาของเซาธ์เกต จะหมดลงในเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แต่ทางสมาคมฟุตบอลอยากให้เจ้าตัวอยู่คุมทีมต่อไปจนถึงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก จะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน อย่างไรก็ตาม เซาธ์เกตให้สัมภาษณ์กับเบล สื่อกีฬาชั้นนำของประเทศเยอรมันว่า หากตนเองไม่สามารถพาอังกฤษไปถึงฝั่งฝันในศึกยูโรหนนี้ได้ บางทีอาจเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอที่ทำให้แยกทางกันในที่สุด เซาธ์เกตกล่าวเอาไว้ว่า ผมคิดว่าโค้ชทีมชาติประมาณครึ่งหนึ่งลาออกหลังจากทัวร์นาเมนต์ ซึ่งคือธรรมชาติของฟุตบอลระดับนานาชาติ ผมอยู่ที่นี่มาเกือบ แปด ปีแล้ว และเราเคยขยับเข้าใกล้ความสำเร็จ แต่สุดท้ายเราก็พลาดไป ผมรู้ดีว่าคุณไม่สามารถยืนต่อหน้าสาธารณชนและพูดว่า ช่วยเพิ่มเวลาการทำงานให้อีกหน่อยได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดแบบนั้น เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่ง ผู้คนจะหมดศรัทธาในคำพูดของคุณ อดีตกองหลังคริสตัลพาเลซ แอสตันวิลล่า และมิดเดิลสโบรที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกล่าว ขณะเดียวกัน ผลงานของอังกฤษในช่วงหลังก็ไม่ดีนัก หลังจากเกมอุ่นเครื่องสี่นัดหลังสุด พวกเขาชนะแค่เกมเดียวคือ เอาชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา สามประตูต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และตามด้วยฟอร์มอันน่าผิดหวัง ด้วยการพ่ายให้กับไอร์แลนด์คาสนามเวมบลีย์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุด ในศึกยูโรหนนี้ อังกฤษอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับเดนมาร์ก เซอร์เบีย และสโลวีเนีย โดยพลพรรคสิงโตคำราม จะประเดิมสนามกับเซอร์เบียในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งหากไม่สามารถเอาชนะได้ เซาธ์เกตก็คงจะกดดันอย่างหนักพอสมควร ขณะเดียวกัน เรื่องสัญญาที่จะหมดลงในช่วงสิ้นปีนี้ เมื่อถามว่า ทำไมไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ก่อนยูโร สองพันยี่สิบสี่ เซาธ์เกตได้กล่าวเอาไว้ว่า เหตุผลก็คือจะมีการวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น ซึ่งจะสร้างแรงกดดันให้กับทีม อังกฤษเคยทำแบบนั้นกับฟาบิโอคาเปโลมาก่อน และมีดราม่าใหญ่ก่อนทัวร์นาเมนต์ ผมคิดว่าเราควรมามองตัวเองอีกครั้ง หลังจบทัวร์นาเมนต์จะดีกว่า ณ ปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบเรื่องอนาคตของเซาเกตได้ แม้แต่เจ้าตัวเองก็ตาม ซึ่งสุดท้ายแล้ว ผลงานของอังกฤษในศึกยูโรครั้งนี้ จะเป็นตัวชี้วัดได้ดีที่สุด แกเร็ธ เซาธ์เกต กุนซือทีมชาติอังกฤษกำลังเผชิญกับความกดดันอย่างหนัก ในการคุมทีมชาติอังกฤษ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป้าหมายของเขาคือการพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ให้ได้ในการแข่งขันครั้งนี้ เนื่องจากเซาเกตมีสัญญาการคุมทีมชาติอังกฤษถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งหากว่าทำผลงานได้อย่างย่ำแย่หรือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน เขาก็อาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาในการคุมทีม หรือเลวร้ายกว่านั้นอาจถึงขั้นตกจากเก้าอี้ผู้จัดการทีม ก่อนที่จะสิ้นสุดสัญญาก็เป็นได้ ซึ่งขุมกำลังผู้เล่นในปัจจุบันของทีมชาติอังกฤษ มีผู้เล่นคุณภาพ รวมถึงดาวดังระดับโลกอีกหลายคน อย่างเช่น ฟิลโฟเดน จูดเบลลิงแฮม โคพาเมอร์ คอบบี้ ไมนู เดแคนไลท์ และผู้เล่นคุณภาพสูงอีกหลายคน ส่งผลให้ทีมชาติอังกฤษ ถือเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีทีมแข็งอีกหลายทีมที่เป็นคู่แข่งสำคัญ เช่น ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อิตาลี และโปรตุเกส รออยู่ หากสามารถผ่านการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ไปได้ สุดท้ายแล้ว แกเร็ธ เซาเกต จะสามารถพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ได้หรือไม่ คงต้องติดตามและให้กำลังใจกันต่อไป ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ